สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมตลาดไท ปทุมธานี เย
เย้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
้
5 โมงเย็นแล้ว
5 โมงเย็น
แดดลมลมตกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่าปี 2025 นี้ ที่ตลาดนัดคลองถมที่นี่เขาจะยังมีของอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีอะไรขายบ้างนะคะ เราแค่แบบ
ไม่มี มาเดินดู
พาเดินชม
ใช่พาเดินเที่ยวว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้าง
ถ้าเจอของที่ถูกใจก็ซื้อ
เมื่อกี้เดินผ่านของกินน่ากินมากเลย
จริง หรือว่าเราไปเติมพลังก่อนไหม
เออ
ยังไง ไปเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่
ไป เติมพลังก่อนเนาะ สักหนึ่งอย่างแล้วเรามาช้อปปิ้ง
อยมาเดินใช่
อืม
เท่าที่ดูตอนเนี้ยก็คือแบบเขาลงของกันเต็มละ
อืม
แล้วก็ของกินนะมีหลายซอยมากทุกคน
หิวอ่ะ
ของคาวของหวานเลยครบยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงโซนของกินเลยค่ะ ไป นี่นะคะ นี่ก็มาถึงโซนของกินกันแล้วทุกคน
ของน่ากินอ่ะ
ก็จะมีแบบว่าหมึกย่าง มีเนื้อย่าง คือมีของแบบของกินหลากหลายมาก
ดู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 
น่ากินหลายอย่างเลย
หิวอ่ะไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลย
มีประมาณ 3-4 ซอยได้
เนี่ยเราเริ่มจากเบาๆน้ำแตงโมก่อนไหม
ได้
ไปไปซื้อร้านนู้นร้านนู้น
ได้ได้ไป ได้มาแล้วน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวนมสด
อุ่นเครื่องกันด้วยน้ำมะพร้าวก่อน เป็นไง
อร่อย
กินบ้างนี่ กินบ้าง <laughs> อืม อร่อย
หอมมาก
หอมมัน เติมพลังเดี๋ยวเราไปเดินซอยแรกกัน
ตรงโซนฝั่งซ้ายมือเขาจะยังเป็นพวกแบบถนนลูกรัง แต่ว่าอีกโซนฝั่งนู้นอ่ะ จะเป็นถนนแบบเทใหม่แหละ
อร่อยไหม <laughs>
ถ้าร้อนจะดีมากอะ
อืม ค่อยเก็บพูดไปก็ได้ นี่มีตุ๊กตางานเก่าด้วย แบบนี้ ต้องคือลุคแบบมาเดินได้นะรุ่นนี้เดินได้
เดินตอนเฉพาะตอนกลางคืน
น่ากลัว
<chuckles>
แต่ว่าบางคนเขาชอบสะสมไงแบบแล้วแต่ใครชอบ หม่อนก็ชอบใช่ไหม
คนนั้นก็คือพี่เมย์นั่นแหละ พี่เมย์มีตุ๊กตาแบบนี้แบบเยอะมากทุกคน แบบที่มันนั่งแล้วก็พริบตาได้อย่างเงี้ยแบบ
ไม่จริงอะไม่จริงอะ ไม่มีนะไม่มี
ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เทเลทับบี้ที่เป็นหน้าแบบยางอ่ะ ก็มีอีก3ขาดอีก1จะได้ครบเซต
<laughs> เออ
แต่ยังตามหาอยู่
ซื้อไว้งั้นแต่ว่าไม่ได้สะสมนะ
แต่ว่าถ้าใครอยากได้อ่ะ ใครเป็นสะสมอยู่ก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยว
<laughs> ส่งต่อเลยเหรอ
เผื่อใครสะสมอะไรเงี้ย อันนี้คือเราแบบบังเอิญเดินตลาดแบบนี้แหละ แล้วก็เจอ วันนี้ถือว่าอากาศได้อยู่ ไม่ร้อนเกิน ไม่แสบเกิน แล้วก็มีลม แต่ว่า เคยมาแล้วส่วนใหญ่ของก็จะมีแบบประมาณเนี้ย รู้สึกคุ้นมาก คิดว่าน่าจะเป็นร้านเดิมไหมที่มาลง
ก็มีร้านเดิมร้านใหม่ ไม่ตายตัวหรอก
แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบอุปกรณ์แบบงานช่งงานช่างอะไรเงี้ย
นี่มีกล้องด้วยนี่ มีงานแบบพวกกล้องมือสองเลย
เออ น้องอยากหากล้องอ่ะ
คือใครเป็นแบบ ดูดีเราใครเลย
น้องอยากหากล้องดิจิตอล ดิจิทัล
ดูดีดูดีดูดี
รอก่อนรอก่อนดิรอก่อนดิคนหนึ่งเขาลื้ออยู่
อ๋อโอเค จากเรือ
ไม่งั้น
ชอบเรือนะ
ถือ
ชอบเรือไหม
เล่นมุกอย่างงี้อีกแล้วอ่ะ เล่นมุกแบบ เสียเวลา อันเนี้ยทุกคน เยอะมาก คือ ตาดีได้นะคะ ต้องคนดูกล้องเป็นระดับหนึ่ง เราดูไม่เป็นแต่เราก็อยากจะดูอ่ะทุกคน เนี่ยเป็นผ้าวินเทจอะทุกคน ผืนใหญ่ๆ เอาไว้แบบแต่งห้อง แต่งพื้นห้องอะไรเงี้ยได้
อันไหนดีอันไหนดี ครับ คือแบบ
แป๊บนึงแป๊บนึงพูดใหม่พูดใหม่
เปียกชุ่มเลย เนี่ยทุกคนผ้าพวกเนี้ยที่เขาบอกว่ามันแบบพวกผ้านำเข้าอะไรเงี้ยแต่แบบ เมื่อวานเปียกฝนนิดนึงก็คือแบบเปียกหมดเลย <laughs> อู้มีแต่ผ้าแบบลายสวยๆอะดูดิ ชอบดูนะแต่แบบไม่รู้จะไปตั้งตรงไหน <laughs> ไอ้ชึบ มีพวกแบบของเล่นนี่ของเล่นแบบพวกฝาเป๊ปซี่ นี่ดูเห็นปะ แบบฝาเป๊ปซี่อะไรเงี้ย ใช่ดูดิ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ เหมือนพวกโปเกมอนเลย เฮ้ยอันนี้ Star Wars อันนี้ Star Wars ใครแบบหาของเล่นเก่าหรืออะไรเงี้ยแบบอาจจะมีหลุดๆนะแต่แบบนี่ดูไม่เป็นนะไม่ได้สะสมเป็นการส่วนตัว ของเล่นเยอะ น่าโดน เออแล้วแบบถ้าเกิดใครแบบจะมาหาพวกอุปกรณ์ช่างของแต่งบ้านของเล่นของวินเทจเสื้อผ้านี่เยอะมากเสื้อผ้าเยอะเนาะ
เยอะแต่ว่าไปอยู่อีกโซนหนึ่ง
เออแต่ว่ามันเขาจะแบ่งเป็นโซนๆไปอะทุกคน
มันเดินไม่ถึง
แล้วก็พระเครื่องก็มี แต่อะไรอุปกรณ์ช่างเยอะเนาะรู้สึกว่าเยอะมากเลย ตลาดพวกนี้มันแบบไม่ตายตัวแล้วแต่ว่ามาช่วงไหนโชคดีก็ได้ของ
ก็คนที่แบบดูเฉพาะทางด้านนั้นนะเขาก็
ใช่
น่าจะหาเจอแหละ
อืม นี่เห็นแต่ละคนนี่เดินถือของกันกลับบ้านกันเยอะมากเลย มินเนี่ยนด้วยมินเนี่ยนเดี๋ยวถามกัน
ให้พี่สาวอีกแล้ว พี่สาวชอบมินเนี่ยน สะสม
ถามคนสะสมก่อนนะว่าเขาเอาหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เขาว่าไงบ้าง
ฮะเพราะว่ามันพูดได้แล้วก็กระพริบตาได้ด้วยตัวเนี้ยเห็นปะเมื่อกี้ได้ยินเสียงบ่นไม่หยุดเลย
แล้วราคาเท่าไหร่
<laughs> พี่ก็บอก500เดี๋ยวส่งโทรถามก่อนแป๊บหนึ่ง
No, la pâte mano. Ah, no, no, Lucati, la pâte, tu, les Macarena, et tu, les bouquets.
ทุกคนอันนี้มีเป็นร้านหนังสือแบบมือสองหนังสือเก่าด้วย อันเนี้ยก็จะเป็นหนังสือของดิสนีย์ใช่ไหม ก็จะมีเป็นของแบบ Princess Storybook Collection ก็คือเขาจะมีแบบเป็นเล่มรวมอ่ะทุกคน
รวมหลายเรื่องเหรอ
เจ้าหญิงทั้งหลาย
โหโคตรเยอะเลย
Beauty and the Beast Ariel Cinderella มูหลาน Little Mermaid อะไรพวกเนี้ย ก็คือจะเป็นหนังสือแบบภาษาอังกฤษล้วน จะเป็นเรื่องของแบบแต่ละเรื่อง แล้วภาพสวยมาก ดูดิ เนี่ยภาพสวยมาก แบบนี้เลย ใครที่แบบสะสมหรือแบบว่าหาอ่านอะไรเงี้ย ก็คือมาได้ ถ้ายังเจอนะ ประมาณนี้เลย ก็ร้านนี้เขาจะมีเป็นของซิมสันด้วย ว่าแล้ว มาหยิบตุ๊กตา
มันน่ารักดีนะ ดูดิ น่ารักไหม โฮเมอร์ น่ารักนี่มีรองเท้าด้วย ซิมสันเท่าไหร่อ่ะพี่ ตัวละ550 บาท
มาถึงโซนเสื้อผ้าแล้ว 20 บาท
3 ตัว50 อันนี้30
นี่
บาทเป็นแบบเสื้อเชิ้ต เหมือนซักแล้วเลยอันเนี้ยดูดิ
โซนเสื้อผ้าก็มีเยอะเลยทุกคนหลายซอย
เยอะแบบ เลือกไม่ไหวอ่ะ <laughs> เยอะจริง
นี่ ตัวละแบบ50-60ทั้งมือหนึ่งมือสองเลยด้วย อย่างมือหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบเสื้อยืดอะ40 3ตัว100นี่ตัวละ100เอง
มาไหม
โหยังมีป้ายอยู่เลยอะ
ใช่หรอ
ใช่ มีป้ายห้อยอยู่เลยตัวเนี้ย
เฮ้ยงานแบบยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะ
เป็นแบบเสื้อผ้าใส่เองอะแบบเนี้ย
เออ เหมือนยังไม่ทันใส่อ่ะ ดูดิ ดิสวยเนี่ย
แบบรื้อกอง 20 บาททุกคน
นี่20 บาทมีอยู่จริงติดแกรมได้ 20ก็ติดแกรมได้
อีกแล้ว ติดแกรมอีกแล้ว
พอดีตัวเขาปะ
เล็กไปหน่อย
หรอ เสียดาย นี่ Polkadot Polkadot เป็นไง เป็นไง20
เอฟได้เอฟได้
ใคร F ตอนนี้40
ฮะ
ค่าส่ง500
<laughs> ทุเรศมาก
F ตอนนี้40บวกราคาบวกกำไรไม่เยอะค่าส่ง500
จะบ้า
ไปกันต่อ
ผ้ากันเปื้อน
นี่ทุกคนดูลายนั้นนี่ หม่อนใส่น่ารักแน่เลย เดี๋ยวจะหยิบมาให้ลอง เข้าไปดูได้ไหมครับ นี่ดู20 บาท เนี่ยหม่อนน่ารักแน่เลยเนี่ยชอบให้แบบใส่ลายเงี้ยดูน่ารักดีไหนลองดิ กล้องมา ดู เป็นไง วิเห็นปะเข้าเลยสั้นไปหน่อยไหมไม่หรอกผ้ามันเป็นผ้ากันเปื้อน เฮ้ยน่ารัก
แต่ว่าน้องไม่เข้าครัวนะ
เออซื้อไว้เฉยๆ เอาอันนี้เอาน่ารัก
มันเลิศเหรอ
เหมาะ เหมาะกับหมอน
ถามตาเรา
นี่ดูโอ้โห พี่เจ้าของเขารื้อมันมากนี่เห็นปะ20
พี่เขาลื้อให้อยู่
บาท ได้แบบลายแบบไม่ซ้ำใคร น่ารักไหม
อีกมีอันไหน
เดี๋ยวหาอันอื่นหาอันอื่น
โอ้ยอันนี้แบบหนา
เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้มันไอ้นี่แล้วไอ้นั่นอะ Squid Game อะ ชุด อ๋อมาเหรอ เฮ้ยนี่ลายเนี้ยนี่ โอ้ยอันนี้เป็นไง โอ้เลอะ หน้าในหุ่นไม่น่ารักหรอ ไม่น่ารักหรอร้านนั้นอะ
ไม่
หน้าในหุ่นอะ
ไม่ ไม่
น่ารักก็
อันพอกระดอดอะน่ารักดี
ไม่อะเขาชอบอันสายน่ารักดี อ่ะลองลองลอง เขาว่าน่ารัก สีมันดูน่ารักดีอ่ะเขียวส้มขาวขาว เรียบเรียบดี ตัวนี้เหรอ <laughs> เลยเยอะ มันไม่ใช่เอี่ยมละไอ้ยไม่ใช่พันเปื้อนละอันนี้มันเหมือนชุดแล้วเนี่ย
มันเปื้อน
ใช่หรออย่างเงี้ยนะ
แต่มันแบบมันหนา
น่ารักดีอ่ะอันนี้ใส่ทั้งตัวเลยเนี่ย
ฝนมาอีกแล้วทุกคน ฝนไล่เรากลับบ้านอีกแล้ว
ยังเดินไม่ทั่วเลย
จริง ยังเหลืออีกหลายซอยมากๆที่เรายังไม่ได้เดิน คือที่เนี้ยของแบบเยอะมาก ตอนเนี้ยพอมาโซนข้างหลังตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบ จิปาถะแล้วอะมันก็จิปาถะตลอดเนาะ
ใช่ แล้วแต่ชอบ <laughs> อุ้ยต้นไม้น่ารักมาก
จริงจริงจริง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนกำลังจะลงแล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วนะคะ แล้วก็ร้านส่วนใหญ่เขาก็แบบปิดแล้วอะเก็บกันเกือบหมดแล้วใช่
เก็บแล้วพ่อค้าแม่ค้าเก็บกันแล้วโอ้ยลมแรงมาก
น่าจะพายุแล้วทุกคน
ดูดูดู ดู ดูต้นไม้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาทัวร์ตลาดนัดคลองถมตลาดไทแบบไวๆนะคะ ปี2010จุ๊บจุ๊บ 2025ก็ประมาณนี้เลย
2025อัปเดตเผื่อใครแบบ มีโอกาสได้มาก็มาลองเดินดู
ใช่มาลองเดินดูขำๆได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ไปหนีกลับบ้านเร็ว
<laughs> ไปฝนตกแล้ว